สวัสดีครับ เมื่อคืนเฮาก็พากันกางเต็นท์นอนอยู่ที่3,000โบกแล้ว ยามมื้อเช้าเฮาก็เก็บเต็นท์เก็บสัมภาระขึ้นรถเพื่อจะเดินทางไปเบิ่งปากบ่อง เป็นจุดที่แม่น้ำโขงมีความแคบที่สุด ปากบ่องนี่อยู่ห่างจาก 3,000 โบกออกไปอีกประมาณ 8 กิโลเมตร บอกลา 3,000 โบกแล้วเฮาก็ออกเดินทาง พอมาถึงลานจอดรถสิลงไปเบิ่งปากบ่อง ก็มาตะลึงกับสิ่งที่แนมเห็นอยู่ทางหน้ามาคือโพดคักแท้ อะบู๊ย นี่คือฮากของต้นสำสาใหญ่ ฮากมันคือใหญ่คือหลายคักแท้บาดนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อแบบนี้ ต้นสำสาใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมตลิ่งของแม่น้ำโขง ถูกน้ำกัดเซาะผ่านวันเวลาปีแล้วปีเล่ามาอย่างยาวนานมากกว่า100 ปี แต่ก็ทรหดทนทานยืนทนงอยู่ได้ แล้วก็ดีดส่งพยุงตัวเองขึ้นเพื่อหนีน้ำ แล้วก็ได้โชว์เรือนรากที่โดดเด่นสวยงาม อะบู๊ย เป็นฮากไม้ที่มีความสวยงามแปลกตา มหัศจรรย์อีหลี ต้นไม้ที่มีฮากตั้งอยู่บนดินแนวนี้คือสิมีอยู่หม้องนี้หม้องเดียวในประเทศไทยเด้อนี่ พากันมาเบิ่งได้เด้อครับ อยู่บ้านสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี เบิ่งต้นสำสาแล้วเฮาก็ย่างลงมาในร่องแม่น้ำโขง เพื่อสิมาเบิ่งปากบ่องหม้องน้ำโขงที่มันแคบที่สุด ซึ่งปกติแล้วน้ำโขงจะมีความกว้าง 800 ถึง 1,000 เมตร แต่อยู่หม้องปากบ่องนี่แม่น้ำโขงมีความกว้างแค่ 56 เมตรเท่านั้น หม้องนี้ล่ะครับที่เพิ่นเอิ้นว่าปากบ่อง หม้องที่แม่น้ำโขงแคบที่สุด จากสายมหานทีอันกว้างใหญ่ ก็เหลือแค่สายน้ำที่เลื่อนไหลมากับช่องร่องหินแคบๆน้อยๆ ส่ำลำห้วยแม่น้ำธรรมดาธรรมดาทั่วไป เฮ็ดให้เราได้สัมผัสแล้วก็แนมเห็นแม่น้ำโขงทั้งสายได้ชัดเจนขึ้น สายน้ำอยู่ร่องช่องแคบปากบ่องนี่ไหลแบบแฮง เรือชาวบ้านที่สัญจรไปมาต้องมีความระมัดระวังและคนขับต้องมีความเชี่ยวชาญ พากันมาเบิ่งเด้อ แม่น้ำโขงยังรอท่าให้เฮามาชื่นชมเก็บเกี่ยวความงดงามอีกหลายหม่องหลายบ่อน ออนซอนบ้านเฮาเด้อ